สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลยนะจ๊ะ เจอกันชั่วโมงนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปแก้โจทย์ปัญหาการบวกกัน การแก้โจทย์ปัญหาการบวกนะจ๊ะ เราจะมีลำดับในการแก้โจทย์ปัญหาอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันเลย เดี๋ยวเด็กๆตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อเราเจอโจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหามีไว้ให้เราแก้ค่ะ มีไว้ให้เราหาคำตอบ เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเด็กๆเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าในโจทย์ปัญหาหนึ่งโจทย์เราจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้าง สมมุติโจทย์มาให้เด็กๆดูเลยหนึ่งโจทย์นะ ในหนึ่งโจทย์เนี่ยลำดับขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหา ลำดับที่หนึ่งคือการทำความเข้าใจโจทย์ การทำความเข้าใจโจทย์เนี่ยเราจะเริ่มจากการอ่านโจทย์ปัญหานั่นเอง อ่ะเด็กๆอ่านพร้อมคุณครูเลยนะจ๊ะ ตะกร้าใบที่หนึ่งมีมะม่วงยี่สิบหกผล ตะกร้าใบที่สองมีมะม่วงเจ็ดสิบสองผล มีมะม่วงรวมกันทั้งหมดกี่ผล เมื่อเราอ่านโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูว่าโจทย์เนี้ยเขากำหนดอะไรให้เราบ้าง ส่วนที่โจทย์กำหนดจะอยู่ในส่วนแรกของโจทย์เลยจ้ะ โจทย์กำหนดให้คือตะกร้าใบที่หนึ่งมีมะม่วงยี่สิบหกผล ตะกร้าใบที่สองมีมะม่วงเจ็ดสิบสองผล นี่คือส่วนที่โจทย์กำหนดให้นั่นเอง หลังจากที่เรารู้ส่วนที่โจทย์กำหนดให้แล้ว ต่อไปเราจะมาดูว่าส่วนที่โจทย์ถามคืออะไร ส่วนที่โจทย์ถามจะอยู่ท้ายโจทย์เลยค่ะเด็กๆ โจทย์ถามว่ามีมะม่วงรวมกันทั้งหมดกี่ผล เดี๋ยวเราจะนำจำนวนที่โจทย์กำหนดให้ไปวางแผนเพื่อที่จะหาคำตอบต่อไป นำไปสู่ขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สองเราเรียกว่าขั้นตอนการวางแผนนั่นเอง มะม่วงทั้งสองตะกร้าที่รวมกัน แสดงว่าจำนวนของมะม่วงเนี่ยมันจะต้องมากขึ้น คราวนี้เวลามันมากขึ้น เราก็ใช้วิธีการหาคำตอบโดยการบวกนั่นเอง นำจำนวนที่โจทย์กำหนดให้สองจำนวนมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น ยี่สิบหก บวก เจ็ดสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ จะนำไปสู่ขั้นตอนต่อไป คือขั้นตอนการลงมือทำนั่นเอง นำ ยี่สิบหก มาบวก เจ็ดสิบสอง หกบวกสองเป็นแปด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า ยี่สิบหกบวกเจ็ดสิบสองเป็นเก้าสิบแปดนั่นเอง มีมะม่วงรวมทั้งหมดเก้าสิบแปด ผล ลำดับขั้นตอนต่อไปสำคัญเหมือนกันค่ะเด็กๆคือการตรวจสอบ ตรวจสอบว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า มีอยู่สองขั้นตอนในการตรวจสอบให้เด็กๆได้ดูกันเด็กๆสามารถเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งในการตรวจสอบก็ได้จ้ะ แบบที่หนึ่งคือผลบวกที่ได้ของยี่สิบหกบวกเจ็ดสิบสองคือเก้าสิบแปดใช่ไหมจ๊ะ เก้าสิบแปดเนี่ย มันมากกว่ายี่สิบหกและเจ็ดสิบสอง มันจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ผลลัพธ์หรือคำตอบที่ได้จากการบวกมันจะต้องมีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ในโจทย์นั่นเอง แบบที่สองเด็กๆสามารถนำความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบมาช่วย คุณครูจะนำเก้าสิบแปดซึ่งเป็นผลบวก มาเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งในโจทย์ วันนี้คุณครูจะเลือกยี่สิบหก นำเก้าสิบแปดมาลบยี่สิบหก เท่ากับเจ็ดสิบสอง เรามาดูว่าเก้าสิบแปดลบยี่สิบหกเท่ากับเจ็ดสิบสองจริงไหมโดยการลบจริงๆค่ะ นำแปดลบหกเหลือ สอง ถูกต้อง นำเก้าลบสองเหลือเจ็ด แสดงว่าเก้าสิบแปดลบยี่สิบหกเท่ากับเจ็ดสิบสองถูกต้อง เพราะฉะนั้นกลับไปดูที่คำตอบเก้าสิบแปดของเราแสดงว่าคำตอบเก้าสิบแปดของเราเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง ต่อไปเป็นโจทย์ปัญหาอีกหนึ่งข้อเดี๋ยวเรามาไล่เรียงลำดับในการแก้ปัญหากัน อ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะจ๊ะ ในสนามเด็กเล่นมีเด็กสามสิบห้าคน มาเพิ่มอีกยี่สิบสองคนในสนามมีเด็กทั้งหมดกี่คนเริ่มจากลำดับขั้นตอนที่หนึ่งเหมือนเดิม คือการทำความเข้าใจโจทย์ ดูว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เรา แน่นอนเลยส่วนที่โจทย์กำหนดจะอยู่ในส่วนแรก ในสนามเด็กเล่นมีเด็กสามสิบห้าคน มาเพิ่มอีกยี่สิบสองคน นี่คือส่วนที่โจทย์กำหนดให้ ต่อไปมาดูว่าโจทย์ถามอะไร ส่วนที่โจทย์ถามจะอยู่ท้ายโจทย์คือ ในสนามมีเด็กทั้งหมดกี่คน เมื่อเราทำความเข้าใจโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นำไปสู่ขั้นตอนที่สองคือการวางแผนนั่นเอง วางแผนเลยว่า ในสนามเนี่ยจะต้องมีเด็กเข้ามาเพิ่ม การเข้ามาเพิ่มเนี่ยมันจะต้องมีเด็กมากขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจึงจะใช้เป็นวิธีการบวกนั่นเอง เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น สามสิบห้า บวก ยี่สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ ไปต่อที่ลำดับขั้นตอนที่สามเลย คราวนี้จะเป็นการลงมือทำ ลงมือหาคำตอบนั่นเอง เริ่มหาคำตอบจากหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ ห้าบวกสองเป็น เจ็ด สามบวกสองเป็น ห้า สามสิบสอง ขอโทษค่ะ สามสิบห้า บวก ยี่สิบสอง เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด นั่นเอง คราวนี้เรามาดูต่อว่าการตรวจ สอบคำตอบเป็นอย่างไร ตรวจสอบวิธีที่หนึ่ง ผลบวกที่ได้ คือ ห้าสิบเจ็ด ซึ่งมากกว่า สามสิบห้า และ ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเอง หรืออาจจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบมาช่วย นำคำตอบที่ได้ ไปตั้งแล้วลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ลบด้วย สามสิบห้า ก็ได้ ลบด้วย ยี่สิบสอง ก็ได้ คราวนี้คุณครูจะเลือกนำ ห้าสิบเจ็ด มาลบ ยี่สิบสอง นะจ๊ะ และจะได้คำตอบเป็น สามสิบห้า จริงไหม เราก็ต้องมาดู ต้องมาหาคำตอบกัน เจ็ดลบสองเหลือ ห้า ห้าลบสองเหลือ สาม แสดงว่า ห้าสิบเจ็ดลบยี่สิบสอง เท่ากับ สามสิบห้า ถูกต้อง ย้อนกลับมาดูที่คำตอบ แสดงว่าคำตอบในสนามมีเด็กทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คน เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง คุณครูยังมีอีกหนึ่งตัวอย่างให้ดูนะจ๊ะ ตัวอย่างต่อไป ในคอกมีวัว ยี่สิบสี่ ตัว มีม้า สามสิบสอง ตัว ในคอกมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์ ในคอก มีวัว ยี่สิบสี่ ตัว มีม้า สามสิบสอง ตัว นี่คือส่วนที่โจทย์กำหนดให้เรา หลังจากนั้นเรามาดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าในคอกมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวนั่นเอง ต่อไปคุณครูจะพาไปดูลำดับขั้นตอนในการวางแผน สัตว์ที่มันรวมกันอยู่ในคอกมันจะต้องมีจำนวนที่มาก เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการบวกนั่นเอง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น ยี่สิบสี่บวกสามสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปจะเป็นการลงมือทำ นำ ยี่สิบสี่ มาบวก สามสิบสอง สี่บวกสอง เท่ากับ หก สองบวกสาม เท่ากับ ห้า ยี่สิบสี่บวกสามสิบสอง เท่ากับ ห้าสิบหก ในข้อมีสัตว์ทั้งหมด ห้าสิบหก ตัว ห้าสิบหก ถูกต้องจริงไหม มาตรวจสอบคำตอบกัน วิธีที่หนึ่ง ผลบวกที่ได้คือ ห้าสิบหก ห้าสิบหก เนี่ยมากกว่า ยี่สิบสี่ และ สามสิบสอง เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล หรือเราจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆสามารถนำ ห้าสิบหก ลบ สามสิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ก็ได้ คุณครูจะเลือกเอา ห้าสิบหก มาลบ ยี่สิบสี่ นะคะ ห้าสิบหก ลบ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สามสิบสอง จริงไหม มาลองดูคำตอบกัน เอา หก ลบ สี่ เหลือ สอง ถูกต้อง เอา ห้า ลบ สอง เหลือ สาม ถูกต้อง แสดงว่า ห้าสิบหก เป็นคำตอบที่ถูกต้อง มีความสมเหตุสมผลในการหาคำตอบนั่นเอง นี่คือลำดับขั้นตอน ในการแก้โจทย์ปัญหาการบวก สี่ ขั้นตอน ซึ่งเด็กๆสามารถนำไปใช้ในการหาคำตอบโจทย์ปัญหาการบวกนั่นเอง วันนี้คุณครูจะฝากการบ้านจ้ะ เป็นการบ้านของโจทย์ปัญหาการบวกสามหน้าเนี่ย เด็กๆพยายามทำให้ได้นะคะ ในการบ้านเนี่ย โจทย์ปัญหาหนึ่งโจทย์เขาจะให้เด็กๆหาว่า หาแล้วขีดเส้นนะจ๊ะว่าส่วนไหนเป็นส่วนที่โจทย์กำหนดให้ ส่วนไหนเป็นโจทย์ส่วนที่โจทย์ถาม และให้เด็กๆเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วหาคำตอบ เด็กๆอย่าลืมเข้าไปทำนะคะ สามหน้าด้วยกัน แล้วในวันพรุ่งนี้คุณครูจะมาเฉลยคำตอบให้เด็กๆได้ดูกัน วันนี้เป็นการบ้านสามหน้า วันพรุ่งนี้คุณครูจะมาเฉลยให้เด็กๆดู เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เด็กๆก็เตรียมหนังสือที่เด็กๆทำแล้วมาลองตรวจดูกันว่าเด็กๆหาคำตอบได้ถูกต้องไหมนะจ๊ะ งั้นวันนี้คุณครูจะจบแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ